สวัสดีค่ะนะคะ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นะคะนิชาจะมี 5 ทริคนะคะมาแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ หรือมือเก่านะคะที่เทรดอยู่แล้วแล้วไม่อยากพอร์ตแตกนะคะ ต้องมี 5 สิ่งนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะเทรดถูกคู่นะคะ เราต้องดูคู่ด้วยนะคะว่าคู่สกุลเงินที่เราเทรดนะคะเป็นคู่ปกติที่เขาเทรดกันหรือเปล่า เราไม่เทรดคู่แปลกๆกันนะคะ ที่อย่างที่ 2 คือเทรดถูกเวลา เทรดถูกเวลาคืออะไร สมมุติว่าเราจะเทรดในตัวของUSD JPY อย่างเงี้ยค่ะ ตลาด J นะคะมันเปิดตอนเช้าเราจะไปเทรดตอนค่ำมันก็ไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นนะคะต้องไปดูด้วยนะคะว่าคู่เงินที่เราเลือกที่จะเทรดนะคะ มีเป็นช่วงเวลาไหนเปิดกี่โมงบ้างนะคะ ฉะนั้นก็คือ ต้องที่สำคัญคือต้องดูเวลาเทรดด้วยนะ โอเคค่ะ ที่สามนะคะ ดูทรงกราฟนะคะ เราต้องดูด้วยว่าปัจจุบันกราฟเป็นเทรนขาขึ้นเทรนขาลงนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเหมือนว่าเป็นเทรนขาขึ้นแต่เราไปสวนเทรนก็ไม่ได้นะคะ อย่างที่4เนาะก็จะเป็นดูข่าวด้วยนะคะ การดูข่าวนะคะ ปัจจุบันอย่างที่บอกว่ากราฟนะคะ มันวิ่งตามนะคะ ปัจจัยทางเศรษฐกิจ เราจะดูแต่แท่งเทียนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องดูปัจจัยทางเศรษฐกิจดูข่าวด้วย ดูว่าวันนี้คู่ที่เราเทรดมีข่าวเข้าไหม ใครที่อยากเทรดข่าวก็ต้อง MM Mini Minute Mini D สุดท้ายก็คือสิ่งสำคัญเลยคือ 5 คือมีวินัย MM ไม่โลภนะคะ ก็คือทำกำไรแล้วพอใจแล้วนะคะ ก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตนะคะ แล้วก็ถอนตั้งนะคะ อย่างนี้ง่ายๆเองค่ะ 5 ทริคที่อยากจะบอกนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่นะคะ หรือเป็นมือเก่าอยากจะทบทวนนะคะ นิชาทำเป็นคลิปนะคะนี่นะคะทำเป็นคลิปไว้ให้แล้วนะคะใน YouTube นะ บอกเลยว่าคอร์สนี้ปกติคิดราคา 20,000 กว่านะคะ แต่ว่านี้ทำให้ฟรีๆ อยากจะให้ทุกคนนะคะทำกำไรกับตลาดนี้ได้จริงๆนะคะแล้วมาเทรดมา ทำกำไรนะคะในตลาดของการแลกเปลี่ยนตราสารระหว่างประเทศกันนะคะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ forex นะคะ แต่เราต้องเรียนรู้แล้วทำกำไร ให้ได้ แต่ที่สำคัญคือนะคะอย่าโลภนะคะ เราต้องมีวินัยการลงทุนให้มากค่ะ คลิปนี้ประมาณ 55 นาทีนะคะ ไปนั่งดูนะคะ รับรองว่าหลังจากดูจบแล้วรับรองว่าได้อะไรกับมันแน่นอนค่ะ ก็ทำมาให้เต็มที่มากๆเลยนะคะ หวังว่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เหงาๆไม่มีเพื่อนเทรดก็คลิกเข้ากลุ่ม LINE VIP มาเทรดด้วยกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ NC 142 นะคะ LINE แอดนะคะ ไปแล้วครับ